ได้ข่าวใช่ไหมว่ามหาเศรษฐีอเมริกาเนี่ย วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย
ค่ะ
บอกว่าจะบริจาคเงินทองทรัพย์สินตัวเองเนี่ยให้กับหน่วย องค์กร การกุศลทั้งหมด 99% เลยตัวเองไม่เอาเลย
ค่ะโหใจบุญมาก
ไม่ใช่ใจบุญอย่างเดียวเหตุผลก็คือว่าภาษีมรดกของสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
สูงมากๆถ้าคุณตายแล้วเนี่ยถ้าคุณโอนเงินคุณให้ลูกหลานคุณเนี่ย คุณต้องเสียตั้ง 55% นะตัวเลขล่าสุด แล้วบางกรณีเนี่ยเสีย 90% นะฉะนั้นที่อเมริกาเนี่ยเศรษฐีทั้งหลายแหล่เนี่ยจะไม่ เขียนมรดกให้ลูกหลานหรอกเพราะว่ามันหายไปหมดรัฐบาลยึดไปหมดก็เลยทำการกุศลจะดีกว่า
เข้ารัฐหมด
ทั้งนั้นทั้งนี้ก็เหตุผลดีนะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คนเนี่ยมีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงกันมากเศรษฐีส่งให้ลูกหลานลูกหลานก็ไปสร้างอาณาจักรของตัวเองต่างๆนานาต้องการให้แต่ละรุ่นนั้นสร้างด้วยความรู้ความสามารถของตัวเอง ทีนี้มันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นมาเพราะกฎหมายฉบับนี้เนี่ยที่อเมริกาเขาเรียก estate tax หรือบางทีก็เรียกเล่นๆว่า death tax ก็แปลว่าภาษีตายอ่ะถ้าคุณตายแล้วเนี่ยแล้วคุณมีทรัพย์สินสมบัติแล้วถ้าคุณจะมอบต่อเนี่ยจะคิดภาษีอย่างไรเกือบ100 ปีแล้วนะครับที่ใช้กฎหมายนี้ เพราะว่าเมื่อ 2543 อัตราของภาษีมรดกเนี่ยอยู่ที่ 55% แต่เรื่องที่ว่าแปลกก็เพราะว่าสภาคองเกรสสหรัฐเนี่ยสมัยจอร์จ W เนี่ยเมื่อ 144 มั้งลดอัตราภาษีมรดกเหลือ 45% เพื่อให้เสียงโวยวายเนี่ยน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆทยอยเพิ่มวงเงินยกเว้นที่ไม่ต้องเสียภาษีจากประมาณ 680,000 ล้าน 80,000 ดอลลาร์เนี่ยเป็น 3,500,000 ดอลลาร์แปลว่ามียกเว้นมากขึ้นก็แปลว่าจ่ายน้อยลงพูดง่ายๆทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นครับว่ากฎหมายเนี่ยหมดอายุไปเมื่อ
ค่ะ
31 ธันวาคมปีที่ผ่านมา สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยผ่านร่างกฎหมายต่ออายุกฎหมายฉบับนี้เมื่อปลายปีที่แล้ว
ค่ะ
แต่ปัญหาคือวุฒิสภาเซเนตเนี่ยไม่สานต่อปล่อยให้กฎหมายเนี่ยหมดอายุไปทำให้ปีนี้เชื่อไหมว่าอเมริกาไม่มีกฎหมายมรดกแปลว่าอะไรแปลว่าคุณไม่ต้องเสีย ภาษีนะถ้าคุณผ่านมรดกเอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยจาก 55% จะไม่ต้องเสียเลยหรือนี่เกิดอะไรขึ้น
แล้วเกิดขึ้นแล้วค่ะนั่นก็เป็นเพราะว่ากฎหมายเนี่ยหมดอายุไปใช่ไหมคะเท่ากับว่าคนที่เสียชีวิตตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา1 มกรานะคะ suthichai yoon จนถึงสิ้นปีนี้เนี่ยการส่งต่อมรดกส่งเงินให้กับลูกหลานจะไม่ต้องเสียภาษีมรดกในส่วนนี้ถึงขั้นที่มีตัวอย่างแล้วค่ะเป็นคุณแม่ไม้นะคะซึ่งเป็นเศรษฐีในรัฐแคลิฟอร์เนียคนหนึ่งรู้ตัวว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
แต่ว่าทรัพย์สินเยอะ
ทรัพย์สินเยอะก็บอกลูกชายให้บอกแม่ทุกวันเลยนะว่าวันไหน วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรแล้วและเชื่อไหมคะเพราะว่าต้องการที่จะ
เพราะ ไม่ต้องเสียภาษี
ไม่ต้องเสียภาษีมรดกเพราะรู้ว่ากฎหมายเนี่ยจะหมดอายุอยู่แล้ว